จ้า เจอกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับยายแสงเด้อค่ะ คิดฮอดแฟนคลับ Fc อยู่เหมือนเดิมค่ะบ่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ คิดฮอดจั่งใดก็คิดฮอดจั่งซั้นล่ะค่ะ มีผู้ใดก็อ่าแฟนคลับ Fc ผู้ใดที่อยากมาเที่ยวอ่าภูเรือบ้านยายแสงก็มาเด้อค่ะ คิดฮอดอยู่คือเก่าค่ะอ่าผู้ใดที่คอมเมนต์บอกว่าอยากมาเบิ่งยายแสง อยากมาเที่ยวบ้านยายแสงอยากอ่ามาเลยเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับตลอดเวลาค่ะบ่มีว่าบ่ต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับตลอดเด้อจ้ะมาชมบรรยากาศเอ่อของภูเขาของสวนเด้อจ้ะมันจะได้ว่า มีความสุขอืมความคนเราเนาะเออถ้าได้มาชมบรรยากาศดีๆ เย็นๆสบายอกสบายใจก็มันก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนี่ล่ะก็อยากให้แฟนคลับ Fc ทุกผู้ทุกคนที่อ่าคอมเมนต์เข้ามาถูกใจที่ยายแสงเว้าฮอดน้องแอน อรดีน้องบอยศิริชัยนี่ ที่เฮาฮักกันนี่ มาเด้อค่ะ มาเที่ยวมาเที่ยวอ่ามาเที่ยวเบิ่งมาเที่ยวชม เมืองภูเรือนี่มันมีอิหยังที่น่าเที่ยวหลายๆอยู่จ้ะเอามื้อนี้ก็สิเว้าฮอดน้องแอน อรดีอีกเหมือนเดิมนั่นล่ะเนาะน้องแอน อรดีนี่โอ้ยเว้าอันใดก็เป็นตาฮักเว้าเป็นตาแพงเนาะเพิ่นก็มาเว้าฮอดอันวงหมอลำของสามีเพิ่นวงหมอลำไอ้นี่ของเพิ่นเนาะเออเพิ่นก็เว้าแบบว่าให้แฟนคลับ Fc ได้เฮแบบเต็มที่นะอ่าเว้าอิหยังไปก็แฟนคลับ Fc เพิ่นก็ได้เฮได้ม่วนได้ฮาเนาะอ่าสำหรับน้องแอน อรดีอ่าสามเอ่อภรรยาของบอยบอสบอยหรืออ่าซ้อแอนเนาะอ่าซ้อแอนที่คนบางคนก็เอิ้นซ้อแอนบางคนก็บอสบอยเนาะค่ะก็สิได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องแอนกันสุผู้สุคนว่าน้องแอนนี่เป็นคนที่แบบนิสัยใจคอเพิ่นแบบดีมากเยี่ยมมากอะคือนางอะเป็นคนที่แบบเนาะ take care กับซุคนน่ะฮักกับซุคนน่ะนะอ่าหลายๆผู้หลายคนก็อุ้ยถามเข้ามาหลายๆบางคนก็ถามเข้ามาเรื่องลูกเรื่องหยังก็เลาก็ตอบน้องแอนเพิ่นก็ตอบไปแบบโมเมนต์น่ารักๆทุกอย่างอะล่ะเนาะเอ่อกว่าเอ่อตอนนี้เนาะกว่าสิเอ่อกว่าสิมีมื้อนี้ได้มันก็บ่ได้แม่นง่ายเนาะเอ่อช่วงนี้งานเข้ามาน้องแอนเพิ่นก็ต้องฟ้าวเอาฟ้าวรับฟ้าวเฮ็ดฟ้าวท่านเนาะกำลังอายุยังน้อยทุกคนก็ต้องอ่าขวนขวายเมื่อน้ำขึ้นก็ต้องฟ้าวรีบตักเอามาฟังว่าน้องแอนเว้าอิหยังเด้อจ้าสิได้รู้
เล็กนะคะ ส่วนวงใหญ่ก็คือหมอ
อ่าอยากให้พี่พี่น้องแฟนคลับรู้ว่าน้องแอนเว้าหยัง
ลำใจ
เอ้า
เกินร้อยก็คือเจ้าของคนเดียวกันนะคะเจ้าของอันนี้จะเป็นวงเล็กนะคะ ส่วนวงใหญ่ก็คือหมอลำใจเกินร้อยก็คือเจ้าของคนเดียวกันนะคะเจ้าของ เจ้าของคนเดียวกัน เงินอยู่น้ำหนูแม่
เขานี่นะ
ฮะคราวนี้ระเบิดเออ
เออ
พอเราได้เงินจากตรงนั้นมาบ้างแล้วก็ปอนปอนมาวงหน่อยแน่จักหน่อย
ครับผม เออ
เออ บาสิมาปรับเปลี่ยนโชว์ปรับเปลี่ยนเรื่องการแสดง
ครับผม
นะคะ ต่อไปเราอาจจะได้นั่งรถบัสก็ได้ใครจะไปรู้เอ้ย
เฮ้ย สิมีรถบัสขี่สบาย
เออ แล้วเราเราอย่าไปบอกอย่าไปบอกผัวข่อยเด้อค่ะ สิร้อยสื่อนะนะคะก็ถือว่า ขอบพระคุณ อันนี้จะเป็นวงเล็กนะคะ ส่วนวงใหญ่ก็คือหมอลำใจเกินร้อยก็คือเจ้าของคนเดียวกันนะคะเจ้าของ เจ้าของคนเดียวกัน เงินอยู่น้ำหนูแม่
เขานี่นะ
ฮะคราวนี้ระเบิดเออ
เออ
พอเราได้เงินจากตรงนั้นมาบ้างแล้วก็ปอนปอนมาวงหน่อยแน่จักหน่อย
ครับผม เออ
เออ บาสิมาปรับเปลี่ยนโชว์ปรับเปลี่ยนเรื่องการแสดง
ครับผม
นะคะ ต่อไปเราอาจจะได้นั่งรถบัสก็ได้ใครจะไปรู้เอ้ย
เฮ้ย สิมีรถบัสขี่สบาย
เออ แล้วเราเราอย่าไปบอกอย่าไปบอกผัวข่อยเด้อค่ะ สิร้อยสื่อนะนะคะก็ถือว่า ขอบพระคุณ อันนี้จะเป็นวงเล็กนะคะ ส่วนวงใหญ่ก็คือหมอลำใจเกินร้อยก็คือเจ้าของคนเดียวกันนะคะเจ้าของ เจ้าของคนเดียวกัน เงินอยู่น้ำหนูแม่
เขานี่นะ
ฮะคราวนี้ระเบิดเออ
เออ
พอเราได้เงินจากตรงนั้นมาบ้างแล้วก็ปอนปอนมาวงหน่อยแน่จักหน่อย
ครับผม เออ
เออ บาสิมาปรับเปลี่ยนโชว์ปรับเปลี่ยนเรื่องการแสดง
ครับผม
นะคะ ต่อไปเราอาจจะได้นั่งรถบัสก็ได้ใครจะไปรู้เอ้ย
เฮ้ย สิมีรถบัสขี่สบาย
เออ แล้วเราเราอย่าไปบอกอย่าไปบอกผัวข่อยเด้อค่ะ สิร้อยสื่อนะนะคะก็ถือว่า ขอบพระคุณ อันนี้จะเป็นวงเล็กนะคะ ส่วนวงใหญ่ก็คือหมอลำ
เห็นแล้วบ่ค่ะว่าน้องแอนเพิ่นเว้าอีหยังทุกโคทุกคนอ่าแฟนคลับ Fc ก็คงสิได้ฟังแล้วเนาะแฟนคลับ Fc พากันกรี๊ดสนั่นเลยค่ะว่าเห็นน้องแอนเพิ่นเว้าเนาะก็แม่นอีหลีค่ะ อ่าวงใหญ่ก็ใจเกินร้อยก็เป็นของน้องแอนอีกคือเก่า เงินก็อยู่นำน้องแอนอีกคือเก่าเนาะผัวเมียกันเนาะผัวเมียเพิ่นเนาะมันสิไปไสล่ะเงินค่ะมันก็เข้าหากันคือเก่าซั่นเถาะนี่ล่ะแฟนคลับ Fc ก็คงรู้คงเห็นแล้วเนาะว่าน้องแอนเพิ่นเว้าอันใดเป็นโอ้ ยเนาะ อืม วงน้อยก็ อ่า วงน้อยก็ของเพิ่นอีก อ่า กันรวมกันอีกคือเก่า อ่า บริหารไปทางใดก็ ก็กระเป๋าเดียวกันอีกคือเก่านั่นล่ะ คือจั่งน้องแอนเว้านั่นล่ะ นี่ล่ะแฟนคลับ Fc เพิ่นพอใจหลายเพิ่นก็เลยกรี๊ดกร๊าดกรี๊ดกร๊าดกรี๊ดกร๊าดแบบมีความสุขเนาะ น้องแอนก็ให้เว้าให้แฟนคลับ Fc ฟังแล้วก็มีความสุขอีกเด้น้องแอน อรดีก็ได้เนาะ เห็นเพิ่นโมเมนต์ของเพิ่นแล้ว โอ้ย เฮาก็เนาะสะออนเนาะ อ่า บ่แน่เด้ออนาคตเพิ่นก็บอกว่าสิอาจได้ขี่รถบัสบ่แน่บ่นอนดอก แม่นชีวิตคนเฮาเนาะบ่มีสิ่งใดที่แน่นอนจักอย่างดอก อันใดก็เกิดขึ้นได้ อันใดก็เกิดขึ้นได้บ่ว่าสิ่งใดก็ตาม มันเกิดได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ล่ะ อืม อ่า จากขาวเป็นดำจากดำเป็นขาวได้หมด อ่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้สุข อ่า ได้ ได้ ได้ทุกอย่างอะ เนาะ บ่ว่าอีน้องแอนสิเว้าอันใดมันก็แฟนคลับ Fc ก็ฮัก อืม ทั้งเก่งทั้งสวยซั้นดอกทุกคนคอมเมนต์เข้ามาให้เนาะ ทั้งเก่งทั้งสวยแม่นอีหลีทั้งเก่งทั้งสวยบ่แม่นสวยธรรมดาสวยแล้วเก่งด้วยนี่สุดยอดคือความสุดยอดนี่ล่ะ น้องบอยศิริชัยเพิ่นก็มีบุญวาสนาได้สามได้ภรรยาที่ดีน้องแอน อรดีก็มีบุญวาสนาได้สามีที่ดีนี่ล่ะความดีนี่มันเฮ็ดจั่งใดตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้อย่างอ่าพระพุทธองค์เพิ่นสอนเราไว้นั่นล่ะ อือ นี่ล่ะความ ความน่ารักของแอน อรดี ไปทางใดก็เฮ็ดให้แฟนคลับ Fc อ่า ติดตามตลอดไปไกลปานใดแฟนคลับ Fc ก็นำไปเบิ่งเด้อค่ะ แม้แต่แฟนคลับ Fc ภาคใต้ก็ยังอยู่ไกลปานใดก็ยังมาจ้างเนาะคิดว่าหยังแก่งจั่งซี้เนาะ เออ นี่ล่ะเพราะความเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นม่วนเพิ่นมีความสุข อ่า เพิ่นก็ต้องจ้าง เอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ Fc ฟังแค่นี้ล่ะจ้า หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า